มารถตู้รถตู้
ยานเมืองรถ
มา รอแม็กรอแม็ก เอาไปหารถ ตู้ไปแก้ยาให้งัว <laughs> แก้รถซิ่งได้นะครับ สายซิ่ง รถมามีแอร์พร้อมเหมือนนี้แอร์เย็นเหมือนนี้ มีแอร์ด้วย ติดฟิล์มมืดมันส่งมืดๆเนี่ยนะครับ แก้ไม่แก้อะไรแก้ยางได้เบิด สีแตกแรงงานตามสภาพการใช้งาน นะครับมีผูมีโปมีหนา ธรรมดา ทะเบียนเอกสารมีครบนะครับ โอ้ รถตู้รถตู้ สตาร์ทติด ง่ายอยู่ได้หรอ สตาร์ทที่แรกอยากควนจังหน่อย อืม นี่แต่แต่กระดังอีกนะครับ ไฟเลี้ยวมี โอ้ มันควันนี่ มันควันก็จะออกมาประมาณนี้ มันก็เก่าแล้วเนาะ อืม เปิดไว้อยู่ที่สามหมื่นห้านะครับต่อรองได้สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า ต่อรองได้ต่อรองได้ รถตู้เผื่อใครหารถตู้ทรงนี้ เอาไปเฮ็ดรถอ่าฟุตทัศขายของ มีแอร์พร้อมมาหน้าเพิ่นว่า อืม ตู้อีซูซุ ตัวนี้มันอีซูบัดดี้ป่ะ โอ้ อีซูบัดดี้ สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า ให้โทรหาสร้างรัฐคือโทรหาผมเลยนะ
อาจารย์
โว้ยให้โยนแต่โทรศัพท์ให้กัน
เดี๋ยวต้องหาผมอาจารย์เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลารับ อยู่ใกล้กันนะครับห่างกันบ่กี่ เมตร อาจจะไปกิโลนึงก็ไกลพอนะ อยู่ข้างไม่ได้นะครับ อายรถคันนี้เพิ่นว่าอ้าวจัดไปนะครับเปิดไว้อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทอีซูบัดดี้อีซูบัดดี้แอร์ก็เย็น
เย็นเย็น
แอร์เย็นๆได้เพิ่นว่า นะดับสตาร์ทมังไหมดู รถสภาพนี่แอร์เย็น โอเคดับเครื่องเปิดปึ๊บสตาร์ท ต้องเร่งซอยบ่ฮึ โอเค อืม อีซูบัดดี้ อีซูบัดดี้ ระบบมือหมุนนะครับ กระจกระบบมือหมุนนะ ปิดได้ อืม ไว้หนีบง่าไหมครับ ชึบเข้ามา มาเบิ้งที่ช่วง ที่ประตูดิดังตึมปะ พูดนะ ไล่ธงชาติพร้อม อ่าสนใจไปหารถเก่า ประมาณนี้นะครับ เอกสารมีทะเบียนมี เครื่องนี่มีควันขาวจังหน่อยเด้อ แต่ส่วนมีไอมีไอผมบ่รู้นะ มาส้มเบิงที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ISZUSU บัดดี้นะครับ อ่าโอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจช่องเด้อ โอเคขอบคุณครับ